สวัสดีครับเรามาอัปเดตความเคลื่อนไหวในวงการกีฬาที่คุณชื่นชอบทุกวันอย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับมาเริ่มกันที่ข่าว
เชลซีจะจบฤดูกาลต่ำกว่าอันดับ 10 ในตารางคะแนนศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ เป็นครั้งแรกของสโมสรนับตั้งแต่ปี 1996 และหากไม่มีอะไรผิดพลาด เมาริซิโอ โปเชตติโน กุนซือชาวอาร์เจนไตน์จะเป็นคนเข้ามากอบกู้วิกฤตของพลพรรค สิงโตน้ำเงินคราม ในซีซั่นหน้า หลังจากที่เชลซีผงาดคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกในปี 2016 ถึง 2017 หลังจากวันนั้นถึงวันนี้เชลซีก็ไม่เคยเข้าใกล้การเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกอีกเลย ในฤดูกาลนี้ เชลซีใช้ผู้จัดการทีมไปแล้ว 3 ราย ไล่ตั้งแต่โทมัส ทูเคิล เกรแฮม พอตเตอร์ มาจนถึงแฟรงค์แลมพาร์ด ที่เหลือการทำงานนัดสุดท้ายก่อนจะส่งไม้ต่อให้กับโปเชตติโน่ ผู้ที่เคยพาสเปอร์เข้าชิงยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครั้งแรกของสโมสรมาแล้ว ก่อนที่จะแยกทางกับสเปอร์ แล้วไปคุมทัพปารีสเป็นแชมป์ลีกเอิง การกลับมาของโปเชตติโน่สู่เวทีพรีเมียร์ลีกครั้งนี้ จะเป็นการกอบกู้ภาวะวิกฤตของเชลซีที่กำลังตกต่ำอย่างที่สุดของสิงห์บลูในฤดูกาลนี้สำหรับท็อดด์ โบลีเจ้าของทีมเชลซี อาจจะตัดสินใจถูกเป็นครั้งแรกที่ดึงโปเชตติโน่มาคุมเชลซี โดยก่อนหน้าเรียกได้ว่าตัดสินใจผิดพลาดมาตลอด นับตั้งแต่เทคโอเวอร์สโมสรดังแห่งนี้ สิ่งที่โปเชตติโน่ไม่ต้องการให้เกิดขึ้น คือการแทรกแซงจากเจ้าของทีม มันมากเกินไปในหลายๆด้าน ไม่ใช่แค่ในการเสริมทีมเท่านั้น แต่ยังลามเข้าไปในห้องแต่งตัว และพูดกับผู้เล่น ซึ่งมันไม่ใช่เรื่องที่ดีแน่ สมัยที่เขาคุมเซาแธมป์ตัน นิโคลาคอเตส อดีตประธานสโมสรเคยอยากพูดกับนักเตะโดยตรง แต่นายใหญ่เลือดฟ้าขาว คนนี้ก็ไม่ยอมที่จะให้ทำอย่างนั้น เขาไม่ต้องการให้นักเตะของเขาเสียสมาธิกับเรื่องนอกสนาม และให้คนอื่นมีอิทธิพลเหนือกว่าเขา ถึงจะเป็นประธานสโมสรก็ตาม โปเชตติโน่มีคาแรคเตอร์ในการทำงานที่ชัดเจนเป็นตัวของตัวเอง เขามีนโยบายเปิดกว้างที่ผู้เล่นทุกคนสามารถไปคุยกับเขาได้ทุกเรื่องโบลี สื่ออังกฤษรายงานว่า มาริซิโอ โปเชตติโน่จะยอมรับงานคุมเชลซี หากสโมสรยินยอมให้มีสิทธิ์ในการร่วมตัดสินใจซื้อขายนักเตะ ดูค่อนข้างจะหนักใจสำหรับทอดโบลีในเงื่อนไขของโปเชตติโน่ ยื่นข้อเสนอมาหากต้องการโปเชตติโน่จริงๆ ก็ต้องทำใจยอมรับมันให้ได้ หากได้รับอิสระในการทำงานก็เชื่อได้เลยว่ามีโอกาสที่พอชจะพาอีกสโมสรของมหานครลอนดอนแห่งนี้ อยู่บนเส้นทางของการลุ้นความสำเร็จได้แน่ในอนาคต ที่ผ่านมาสิงโตน้ำเงินคราม เชลซีขึ้นชื่อในเรื่องการทุ่มเงินก้อนโตเพื่อซื้อนักเตะมาเสริมทัพอยู่บ่อยๆ สร้างความฮือฮาให้กับวงการฟุตบอลอังกฤษอยู่เสมอ โดยในปีนี้เชลซีภายใต้การบริหารงานของท็อดด์ โบลี ได้ใช้เงินในการเสริมทัพไปมากกว่า 600 ล้านปอนด์ แต่ผลงานของทีมเรียกได้ว่าไม่ได้คุ้มค่ากับเม็ดเงินที่ลงไปเลย กลายเป็นฤดูกาลที่เลวร้ายที่สุดของเชลซี นี่เป็นครั้งแรกของสโมสรนับตั้งแต่ปี 1996 ที่เชลซีจบฤดูกาลอันดับในตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกต่ำกว่าอันดับที่ 10 สิ่งที่น่าจับตาหลังจากนี้ การเสริมทัพของเชลซีจะเป็นอย่างไร โค้ชอาเจนไตรายนี้ ต้องการเสริมนักเตะใหม่เกือบทุกตำแหน่ง ไล่ตั้งแต่ผู้รักษาประตู กองกลาง ยันกองหน้า ถือเป็นข่าวร้ายสำหรับนักเตะบางราย สถานการณ์อาจบีบบังคับให้ต้องเก็บข้าวของย้ายออกจากเชลซี รวมทั้งการขายนักเตะที่ไม่อยู่แผนการทำทีมของฟอช โดยโบลี พร้อมจะลงทุนเสริมทัพให้เชลซี แบบไม่กลัวล่มจมในช่วงเปิดตลาด2หนที่ผ่านมา ซึ่งแสดงให้เห็นว่าฟอชก็น่าจะได้รับการสนับสนุนเรื่องเม็ดเงินอย่างไม่เป็นปัญหา ในการซื้อนักเตะใหม่มาเสริมทัพเพื่อสู้ศึกพรีเมียร์ลีกในฤดูกาลหน้า สำหรับเชลซีนะ เวลานี้พวกเขาจำเป็นต้องกลับสู่จุดเริ่มต้น นับหนึ่งใหม่อย่างช่วยไม่ได้ แม้ในอดีตพวกเขาจะเป็นทีมที่น่าเกรงขามก็ตาม ฟอชต้องพยายามพาเชลซี กลับไปมีลุ้นคว้าความสำเร็จ นี่จะเป็นการเปลี่ยนแปลงของเชลซีอย่างแท้จริง การมาของมาริซิโอ โปเชตติโน หากเกิดขึ้นจริง สิ่งที่น่าจับตามองในฤดูกาลหน้า การให้โอกาสนักเตะดาวรุ่งลงสนามนั่นเอง เพราะหนึ่งในสิ่งที่กุนซือชาวอาเจนไตได้รับคำชื่นชมอยู่ไม่น้อยก็คือ การให้โอกาสผลักดันเด็กรุ่นใหม่ และสามารถงัดศักยภาพในตัวนักเตะออกมาได้เป็นอย่างดี และนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นกับนักเตะอย่างแฮร์รี่เคน เดลี่อัลลี และเอริกไดเออร์ ได้รับโอกาสมาแล้วสมัยที่เขาคุมสเปอร์อย่างที่ทุกคนทราบดีกว่า มาริซิโอ โปเชตติโน คนนี้คือผู้ที่ยกระดับท็อตแนมฮอตสเปอร์จนก้าวขึ้นไปเป็นหนึ่งในทีมชั้นนำพรีเมียร์ลีกและยุโรป สร้างชื่อให้กับนักเตะดังๆหลายคน และสำหรับการคุมทีมของฟอชก็เคยเกือบคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกและยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแล้วสำหรับแฟนบอลเชลซี การมาของคุมทัพเชลซีของโปเชตติโน่เป็นความคาดหวังจะได้เห็นการเปลี่ยนแปลงของเชลซีอย่างแท้จริง เชลซีต้องการให้ทีมกลับมาสู่ความสำเร็จอีกครั้ง หลังจากล้มเหลวมาโดยตลอดในหลายปีนี้ แม้เชลซียังไม่ได้ประกาศแต่งตั้งโปเชตติโนอย่างเป็นทางการ แต่ก็มีข่าวบนหน้าสื่อว่าเทรนเนอร์ชาวอาร์เจนไตน์คนนี้ ได้เริ่มวางแผนงานสำหรับฤดูกาลหน้าเป็นที่เรียบร้อยแล้ว การตกลงคุมทีมของโปเชตติโน่กับเชลซีจะเกิดขึ้นจริงหรือไม่นั้น เช่นเดียวกับกระแสการร้องเรียกของแฟนบอลสเปอร์ที่อยากได้โปเชตติโน่กลับมาคุมทีมสเปอร์อีกครั้ง เพราะนี่คือโลกของฟุตบอล อะไรก็เกิดขึ้นได้